สวัสดีรอบดึกนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ประเทศเยอรมันก็อยู่ อยู่ที่เวลา สามทุ่มกว่าเนาะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะคะสามทุ่มกว่าพระอาทิตย์ก็ยังไม่ตกดินนะคะ แก้วก็จะมา พาชมสวนรอบเย็นนะคะ พาชมสวนรอบเย็นนะ นี่ ห้องนอนยายแก้วเปิดหน้าต่างไว้นะคะนี่เปิดหน้าต่างไว้ เพราะว่าโอ้ย เดี๋ยวนะคะ เหมือนเหมือนมันจะคอนแคนคอนแคนยังไงไม่รู้ นะคะดอกไม้ใบหญ้า ทุกทุกใบทุกดอกนะคะ ปลูกด้วยมือล้วนๆนะคะนี่ ซื้อกระถางมาแล้วก็ปลูกนะคะนี่ ซื้อกระถางเล็กๆมาก็ปลูก วันนี้ป้าป่าเขาก็ตัด ตัด ตัดตกแต่งสวนนะคะ อันนี้ก็ดอกนะคะ ดอก ทิวลิป เอ้ยไม่ใช่โทษที ลิลลี่ปีนี้ไม่สวยนะคะนี่กอแรกเนาะมันมีสองสีมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ปีนี้ ปีนี้ มันไม่ค่อยสวยนะคะเอ่อ มันเป็นเพราะอะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ ดอกไม้ก็ไม่ค่อยจะ ยังไม่สดชื่นเท่าไหร่เนาะ นะคะ นี่ ยายแก้วก็จะพยายามประคองไว้นะคะนี่ เวลาแงนแงนดูดูท้องฟ้านะคะ ในเมืองเขามีงานนะคะ ยายแก้วก็ยังไม่ได้ไปว่าจะไปวันเสาร์นะคะพรุ่งนี้เรียนเรียนอีกหนึ่งวันนะคะก็จะวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ ก็จะได้ไปเที่ยวงานในเมืองไป มันเป็นงานเทศกาลมีทั้งรถบัมรถแบมมีของเด็กเล่นมีชิงช้าสวรรค์มีลานเบียร์กินนะคะ กะว่าวันวันเสาร์นี้ก็จะ ก็จะไปกันกับป้าป่านะเพราะอยู่ไม่ไกลนะอันนี้ลูกสาลี่นะคะ สาลี่ กับบรรยากาศ ยามแลงนะคะยามแลง อากาศร้อนค่ะพี่น้องคะ ยายแก้วว่าสิเหตุการณ์บ้านหมู่เวทเนี่ยโอ้ยเหตุว่าใดโมโห มันฮ้อน ฮ้อนก็ฮ้อนคักฮ้อนแน่เด้ประเทศนี่บ่คือบ้านเฮาเด้ บ้านเฮาฮ้อนกันยังว่า มีแอร์เปิด ที่นี่บ่ได้ติดแอร์มีแต่พัดลมนะคะ นะคะ พาชมสวนเย็นๆนะคะ ยายแก้วก็ นี่แหละค่ะอยู่กับธรรมชาตินะคะ อยู่กับธรรมชาตินั่นนี่คือสวนป่าดอกไม้ ป่าดงพงไพรนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นต้นไม้สำหรับคน คนโบราณนะคะ คนคนโบราณป้าป่าเขาชอบแบบว่าคนสมัยโบราณเนาะเขาจะมีต้นไม้แบบ เหมือนคนโบราณ บ้านเราสมัยก่อนเนาะ นี่นะคะ ปีนี้ยายแก้วไม่ได้ตกแต่งสวนนะคะเพราะว่า เดือนกันยาก็จะกลับไทยแล้วก็ ขี้เกียจเก็บนะคะก็เลยไม่ต้องตกแต่งไม่ต้องเอาดอกเออเอาตุ๊กตุนตุ๊กตาตุ๊กตามาวางไว้เนาะ นี่นะคะก็เป็นดอกไม้นะคะ ตอนนี้ก็น้องนุ้ยลง น้องนุ้ยก็ลงลงไลฟ์สดแล้วยายแก้วก็ออกมา ถ่ายคลิป ให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ยายแก้วก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะช่วงนี้เรียน เรียนการเมืองของเยอรมันนะคะ มันก็ไม่ยากมันก็ไม่ง่ายนะคะแต่มันบางครั้งบางคราวมันก็ไม่ไม่ใช่ภาษาเราเนาะ มันก็บางทีมันก็ไม่เข้าใจอะเนาะ อันไหนได้มันก็ ไม่ต้องปวดหัวอันไหนที่แปลไม่ได้ก็ปวดหัวนะคะ ภาษาดอยเนี่ย นะคะ เรียนเรียนไปให้มันจบ นะคะ ตามที่รัฐบาลเขากำหนดไว้เนาะเขาจะไม่ได้ว่าให้เราได้เนาะ เขาให้เรียนเราก็ต้องเรียน เขาให้ทำอะไรเราก็ต้องทำมันมีประโยชน์แก่เราทั้งนั้นนะคะที่เขาให้ทำน่ะ เพราะว่าประเทศนี้เสรีภาพเท่าเทียมกันนะคะไม่มี แบ่งแยกชนชั้นนะคะทุกคนเท่าเทียมกัน จะทุกข์ยากดีมีจนก็เท่าเทียมกันหมดนะคะประเทศนี้ นี่มาในสวนสวนผักนะคะ ตะกี้สวนดอกไม้ทีนี้ก็มาในสวนผักเห็นไหมคะ นี่คะน้าเอ้ยไม่ใช่ ผักสลัดที่อยู่ในกระถางนะคะนี่ ตรงที่ในดินยายแก้วก็ถอนไปให้เพื่อนบ้านแล้วก็ตัวเองก็เก็บไปกินแล้วนะคะ ก็เหลือไม่กี่ต้นนี่ก็เหลือตรงกระถางก็เอาไว้ก่อน ไว้กระถางไว้กินสุดท้ายเนาะ นี่นะคะ เป็นถั่ว อันนี้คือซูกินี่นะคะมีลูกแล้วนะ นี่เห็นไหมคะ ใกล้จะได้แกงแล้ว ยายแก้วมีน้ำเยอะแยะนะคะน้ำฝน นี่ หาที่แฝนหาที่วางนะคะ หาที่แฝน อันนี้ก็เป็นในสวนสวนผักนะคะ ของยายแก้วทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่า ตอนก่อนนี่ให้คนเช่าบ้านเขาทำที่ ที่อาบแดดใช่ไหมที่สวนสวนหย่อมทีนี้เขาไม่เขาไม่ทำความสะอาดเขาไม่ทำอะไรยายแก้วก็เรียกร้องคืนมาปลูกผักเหมือนเดิมนะคะ ซูกินี่นะคะ ถั่วยายแก้วก็เริ่มเป็นดอกแล้วนะ นี่นะคะถั่ว เริ่มเป็นดอกแล้วนะคะเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเลื้อยไปทางโน้นนะคะเลื้อยขึ้นไปข้างบนโน้น นี่นะคะ อันนี้ข้างบ้านนะคะข้างบ้านเพื่อนนักบานที่ยายแก้วเก็บผักให้เขาเมื่อวานนะเขาปลูกผักไม่สวยนะ นะคะนี่คือ ผักแป้นไทยนะคะอันนี้มาจากเมืองไทยนะผักแป้นพวกนี้ ของเยอรมันอยู่ฝั่งโน้นมันก็อร่อยเหมือนกันนะคะแต่ยายแก้วก็อยากหอบมานะคะอันนี้คือป่ามันฝรั่งนะคะ นี่ไงคะอ่าไอเนี่ย ผักสลัด เด็ดให้เพื่อนอันนี้คือพริกนะคะพริก พริกก็จะมีสลัดปลูกไว้ในกระถางนะคะ ไว้ไว้เวลา กินช้าๆอันนี้คือปลูกหลังสุดนะคะ ก็ได้ประมาณสิบสองต้นนะคะฝั่งนี้ก็มีนี่ฝั่งนี้ก็มีนะคะ ก็จะเป็นพริก พริกขี้หนูไทยนะคะอันนี้คือผัก กาดหินไว้เก็บไป ไว้เก็บไปกินกับไอ้นี่นะคะ ไปใส่มาม่า มันจะมีแมลงของไอ้ดอกลับนะคะ เนี่ยมันจะมาเกาะ มันจะมาเกาะ มันจะมาเกาะอยู่อย่างนี้นะคะ เต็มไปหมดนะคะ อันนี้คือเอ่อ คือเอ่อ เอ่อเอ่อบรอกโคลี่นะคะบรอกโคลี่ เห็นไหมคะ ก็จะเป็น สวนยายแก้วทั้งนั้น อันนี้ในในบ้านนี้ยายแก้วไม่เปิดนะคะมันจะเป็นพวกพงพวกแตงนะ นู่นนะคะฝั่งโน้นก็เป็นดอกไม้นะคะ อันนี้ก็เป็นถั่ว ได้ยินเสียงนกไหมคะ นกพวกนี้แหละมันทำให้ยายแก้วไม่ได้หลับไม่ได้นอน กว่ามันกว่าตะวันจะตกดินก็ประมาณ เกือบสี่ห้าทุ่มเนาะ มันก็คุยกันอย่างนี้แหละยายแก้วก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนาะ อันนี้คือชีป้อมนะคะ มันมันคุยกัน พอตอนเช้ามันก็ตื่นตั้งแต่ตีสามนะคะเพราะว่าพระอาทิตย์ก็ขึ้นอ่ะ ยายแก้วสรุปแล้วยายแก้วนอนไม่กี่ชั่วโมงเองนะวันวันหนึ่ง มันนี่นี่แหละเพราะไอ้เจ้านกพวกนี้แหละมันไม่ยอมหลับยอมนอน นะคะ ดอกดอกมูลนะคะ ดอกมูล นี่นะคะ ยายแก้วก็จะพยายาม มาถ่ายนู่นถ่ายนี่นะคะตรงช่วงวันหยุดเนาะ วันนี้ก็หลังเลิกเรียนก็กลับมาทำการบ้านเนาะ เราก็ต้องทำการบ้าน นะคะ อันนี้คือลูกพลัมนะ เลิกเรียนแล้วก็กลับมาทำการบ้าน ก่อนจะทำการบ้านเสร็จ ก็ออกมารดน้ำผักนะคะ วันนี้ไม่ได้อยู่ไม่ได้เซาหรอกค่ะ คนขยัน อันนี้กุหลาบนะคะ กุหลาบเวียงพิง โอ้กุหลาบนี้ไม่ต้องหันลิ้นใช่ไหมคะ กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้ไม่มีเจ้าของ มันไม่ใช่กุหลาบเวียงพิงนะคะ เป็นกุหลาบเยอรมันนะคะ นี่ มันดอกสีโอรสนะคะ สีขาวก็มีเนาะ อันนี้เหมือนดอกต้อยติ่งบ้านเราใช่ไหมคะ สวยไหม เหมือนดอกต้อยติ่งบ้านเราเลยนะคะ สวยสีสันสดใสนะคะ เออ แล้วก็มีดอกไอ้นี่ ดอก ยายแก้วเรียกมันว่าดอกโรบินฮูดนะคะ โรบินฮูด หมวกโรบินฮูด อันนี้คือ อันนี้คือดอก เอ่อ ดอกมูลนะคะ ดอกมูล หรือว่าดอกพิณนั่นเอง นี่เหมือนดอกชบานะ นะคะ นี่ เป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ ธรรมชาติมากเลย ยายแก้วก็จัดนี่ เป่งน้ำมาใส่นี่ก็ตักไปรดผักนะคะ ตอนนี้ก็เดินกลับมา เดินกลับมาจะไปปิดหน้าต่างบนชั้นบนนั้นนะคะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้คือลิลลี่กอใหญ่นะคะ ลิลลี่นะคะ ลิลลี่ นี่แหละค่ะ บรรยากาศเย็นๆ ช่วงเย็นๆ บรรยากาศเย็นสบายนะคะ ก็ไม่ร้อน ถ้าร้อนก็ร้อน ถ้าหนาวก็หนาวนะคะ ประเทศตาแตกเนี่ย นี่คือโลอีโลโล อ่า ต้นมะกอกนะคะ โอลิฟ โอลิฟ มีดอกเต็มเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ยามเย็นๆนะคะ ยามเย็นๆก็บ้านใครบ้านมัน สวยไหมคะ ดอกไม้สวยไหม ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวยายแก้วก็จะไปตัดคลิป จะตัดตรงไหนจะเอาตรงไหนออก หรือว่าจะลง ลงดิบๆแบบแบบนี้เลยนะคะ ต้องดูก่อนนะคะ โอเคนะคะ